สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Canon Unbox เราจะมาเปิดกล่องกล้อง อี โอ เอส อาร์ เจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในกล่อง อี โอ เอส อาร์ เจ็ด ให้อะไรมาบ้าง Body อี โอ เอส อาร์ เจ็ด มาพร้อมกับปุ่ม control อัจฉริยะตัวใหม่ Body ทำจากอลลอย ซีลกันฝุ่นกันละอองน้ำ ช่องเสียบแฟลชรูปแบบใหม่ Multi Function Hot Shoe ปุ่ม control ต่างๆจากด้านหลัง ด้านบน ช่องการเชื่อมต่อสัญญาณ ยู เอส บี ซี และ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็นรูปแบบ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ Type D ช่องการเชื่อมต่อ รีโมทคอนโทรล และช่องหูฟังบวกถึงช่องไมโครโฟน เพื่อรองรับการทำงานในฝั่งวิดีโอ ช่องมองภาพ อี วี เอฟ จอขนาด สาม นิ้ว รูปแบบทัชสกรีน สามารถปรับหมุนองศาได้ ช่องใส่การ์ด สอง ช่อง รองรับ เอส ดี card แบบ ยู เอช เอส ทู ทั้งสองใบ ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาเพียง หกร้อยสิบสอง กรัม ตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์ อาร์ เอฟ เอส สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ สามจุดห้า ถึง หกจุดสาม ไอ เอส และ เอส ที เอ็ม ตัวนี้เป็นการออกแบบเมาส์แบบใหม่ ซึ่งเกิดคู่กับกล้อง เอ บี เอส Type C แท่นชาร์จ แอล ซี อี หก อี พร้อมกับแบตเตอรี่ แอล พี อี หก เอ็น เอช ซึ่งให้ความจุไฟถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ สายข้องกล้อง Strap ใบรับประกันกับคู่มือ warranty ของ CanonThailand กล้อง อี โอ เอส อาร์ เจ็ด นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ ซี มอส Sensor เอ พี เอส Type C หรือว่ากล้องตัวคูณ หนึ่งจุดหก ของทาง Canon นะครับ ที่มีข้อโดดเด่นก็คือในเรื่องของเพิ่มทางยาวโฟกัสให้กับเลนส์ช่วง Super Tele นะครับ ในการถ่ายนกถ่ายกีฬาต่างๆ ก็จะเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของรูปแบบการทำงานนะครับ รวมถึงชิปประมวลผลตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Digic X นะครับ ตัวล่าสุดของทาง Canon เช่นกัน มาพร้อมระบบป้องกันสั่น ไอ บี ไอ เอส ในตัวกล้อง ซึ่งทำงานร่วมคู่กับตัวเลนส์ได้สูงสุดถึง แปด stop ระบบโฟกัสได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นพี่ อาร์ สาม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Eye นะครับ หรือว่า Face Detection นะครับ ทั้ง People ฝั่งที่เป็นมนุษย์นะครับ หรือว่าภาพบุคคล ส่วนที่เป็น Animal นะครับ ก็คือภาพสัตว์ แล้วก็มีตัวใหม่ก็คือ Vehicle นะครับ ที่โดนถ่ายทอดมาเช่นกันในตัวนี้ แล้วก็พิเศษเลยในตัว อาร์ เจ็ด จะมีฟังก์ชันใหม่ที่มีโหมดชื่อว่า Auto Leveling นะครับ จะช่วยในเรื่องของการจับถือกล้องเวลาเราถ่ายภาพที่เป็นเส้นแนวตั้งและแนวนอนนะครับ โดยการขยับเซ็นเซอร์ช่วยให้เราถ่ายภาพได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดใหม่ล่าสุดที่อยู่ใน อาร์ เจ็ด เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของ Scene Mode ฝั่งในการทำงานก็จะมีโหมดใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอย่างเช่น Panning Mode นะครับ หรือว่า Panorama Shot หรือว่าถ่ายภาพกลางคืนนะครับ โดยมือถือถ่ายได้ได้สะดวกขึ้นนะครับ ตัวกล้องก็จะช่วยในเรื่องของการทำงานในเรื่องของพวกนี้ได้ดีขึ้น นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ รูปแบบการถ่าย Focus Bracketing หรือว่าการรวมภาพเนี่ยครับ ตัวกล้อง อาร์ เจ็ด ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็รวมภาพได้สูงสุดถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปเลยนะครับ ตัวนี้มาถึงในเรื่องของฝั่งวิดีโอกันบ้าง ตัวกล้อง อาร์ เจ็ด นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ เป็นการ over sampling จากตัว เจ็ด เค นะครับ นั่นหมายความว่าวิดีโอ โฟร์ เค ใน อาร์ เจ็ด เนี่ยครับ ให้ความละเอียดที่สูงกว่าตัว โฟร์ เค ปกติ นะครับผม แล้วก็มีในเรื่องของ Canon Log สาม ให้มาเลยในตัวนะครับ รวมถึง เอช ดี อาร์ พี คิว ในฝั่งที่เป็นโหมดวิดีโอด้วยนะครับ ไฟล์วิดีโอที่ได้จาก อาร์ เจ็ด จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกตัวหนึ่งก็ที่ได้รับมาในเรื่องของการถ่ายวิดีโอต่อเนื่องได้ยาวนานถึง หก ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ทำให้ในเรื่องของการทำงานของฝั่งวิดีโอนะครับ ก็สามารถทำงานได้สะดวกขึ้นและก็ยาวนานขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ที่เรานำไปใช้แล้ว ในเรื่องของการโอนถ่ายข้อมูลก็ยังรองรับในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ Camera Connect หรือว่ามีการโอนถ่ายข้อมูลนะครับ ผ่านตัวช่องสาย ยู เอส บี ซี นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์นั่นเอง โอเคครับ การรับประกันของตัวกล้องนะครับ ทาง Canon จะรับประกันตัวกล้อง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ สอง ปีนะครับ จะมีใบประกันตัวนี้ให้กับตัวกล้องทุกตัวนะครับ จะอยู่ในกล่อง นะครับ รวมถึงคู่มือนะครับ สามารถโหลดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ของ Canon นะครับ ที เอช ดอท แคนนอน นะครับ รวมถึง ข้อมูลนะครับ หรือว่า iCloud ของ Canon image dot canon นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับลูกค้าที่สำหรับซื้อประกัน CanonThailand นะครับ จะมีในเรื่องของระบบ iCloud ให้ ตัวนี้เรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงนะครับ ลองติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ การประกัน การลงทะเบียนการอบรมนะครับ แล้วก็ข้อมูลจากทาง Canon จะมีอัปเดตนะครับ ในหน้าเว็บไซต์ ที เอช ดอท แคนนอน
Canon, delighting you always.